60 มาแน่ อ๋อมสกาวใจปล่อยให้แล้วเน้นๆ เลขเด็ดหวยรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2565 ตามด่วนอ๋อมสกาวใจปล่อยให้แล้วหวยรัฐบาล 1 ตุลาคม พศ 2565 เปิดให้แบบไม่มีกักกับหวยรัฐบาลงวดนี้ อ๋อมสกาวใจปล่อยแบบไม่มีกักโชว์เลขเด็ดๆแบบเน้นๆ ใกล้เข้ามาอีกงวดแล้วนะคะ กับกิจกรรมหลักที่นักเสี่ยงโชค ตั้งตารอคอยกับวันหวยออก ซึ่งงวดนี้ก็ไม่พลาดที่เหล่านักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนั้นจะติดตามกับเลขดังงวดนี้หวยรัฐบาล 1 ตุลาคม พศ 2565 กับการคว้านหาเลขเด็ดเลขดังเลขเด็ดงวดนี้นะคะ จากคนดังอย่างคุณอ๋อมสกาวใจนะคะ ขณะเดียวกันกับวันนี้นะคะ แอดก็ได้รวบรวมหวยรัฐบาลแนวทางหวยไทยเลขเด็ดเลขดังทุกสำนักนะคะ มาให้บรรดาคอหวยได้ติดตามไว้เป็นแนวทางหวยงวดวันที่ 1 ตุลาคมก่อนที่เลขจะหมดแผงทำให้หาซื้อเลขเด็ดมาแรงเลขดาราเลขนักร้องลูกทุ่งหวยดาราไม่ได้ ล่าสุดด้านดารานักแสดงอย่างคุณอ๋อมสกาวใจก็ได้ออกมาเปิดเลขเด็ดให้แฟนหวยได้ตามกันอีกแล้ว โดยรอบนี้คุณอ๋อมสกาวใจปล่อยเลขลอตเตอรี่ให้ดูแบบไม่มีกัก โดยดังกล่าวที่คุณอ๋อมสกาวใจได้ออกมาแจกแบบไม่กักนั่นก็คือเลข 60 151 301 369 560 และ 031606 นะคะ และมีอีกตัวเลขนะคะ 397233 นั่นเองนะคะ ซื้อเลขอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2565 วันนี้ทางช่องข่าวด่วนหวยดังก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ